นะครับกล่าวคำถวายในผ้าไตรนะครับสีดำสีขาวนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราอยู่ที่วัดหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ
แผ่นทองแผ่นทองอยู่ที่จุดเริ่มทำบุญเรายังมี
วันนี้เรามาทำบุญกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับของ
โรงทานแจกฟรี ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่โยมแดงเขียนลงไปได้เลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองตามแต่ศรัทธา
นี้เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับ
แต่ตู้บริจาคลงไป บูชาพระรัตนตรัยบูชาในโยมแดงนะครับบูชาพระปิดทององค์พระ ปิดทองพระปู่ทิมปิดทองพระใจก็เป็นเงินทอง
นี่จะเป็นหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับเพื่อนๆวันนี้มีโอกาสมาทำบุญนะครับ
พระไตรครับพระไตรจีวรทอดกฐินนะครับอยู่ที่จุดร่วมทำบุญตรงนี้นะครับมาเป็นเจ้าของผ้าไตรจีวรกันก่อนปีนี้นะครับ นะอุ้มผ้าไตรวนรอบพระโบสถสดและถวายด้วยมือของท่านเองวันทอดกฐินนะครับ 1,000 บาทเขียนชื่อนามสกุลลงเบอร์โทร100 บาท200 บาทนะครับรับของที่ระลึกหลวงปู่ทิมได้เลยนะครับมีของที่ระลึกหลวงปู่ทิมตั้งแต่100 บาทขึ้นไป บุญใหญ่ใจศรัทธานะ มาร่วมกันเขียนแผ่นทองละ200 บาทนะครับตั้งแท่นพระ อู่เงินอู่ทองนะฮะ ปูเตเป็นกระสอบมาแล้วมาเป็นเจ้าภาพ แท่นพระองค์ใหญ่หรือว่าเป็นเจ้าภาพสร้างพระองค์ใหญ่อู่เงินอู่ทอง
อันนี้จะเป็นศูนย์เช่าบูชานะครับ
นะ กระเบื้องบนหลังคาหอสมุดหลวงปู่ทิมแผ่นละ 200 บาทอยู่ที่โยมแดงนะครับเขียนชื่อ
วัตถุมงคลของ วัด ละหารไร่นะครับ วัดหลวงปู่ทิมนะครับ
บนแผ่นกระเบื้องนะครับอธิษฐานต่อหน้าลานหลวงปู่ทิมได้เลยนะครับ100 บาทเปลี่ยนไปถวายด้านในได้เลย ดอกไม้ธูปเทียนทองก็อยู่ที่วันที่27นะครับวันที่27พฤศจิกายนนะครับพฤศจิกา วันที่27สิงหานะครับแล้วก็ลืมเหมือนกันนะลงไปตามแต่ศรัทธา ถวายด้านในนะถวายด้านใน ปิดทององค์พระปิดทองหลวงปู่ทิม ปิดทองหัวใจสมเด็จอู่เงินอู่ทอง
มาครับเพื่อนๆมาทำบุญกันนะครับ
กฐินสามัคคี กฐินปีนี้ปี66นะครับยังไม่มีประธานใหญ่
อยากแนะนำอย่างนี้นะครับ100 บาท200 บาทของคุณพี่นะครับมีคุณค่ากับทางวัดละหารไร่เสมอนะครับการที่วัดนะครับ
จุดนี้นะครับเป็นประตูทางเข้าหอฉันนะครับ เป็นพระปิดตามหาอุตโมนะครับ ที่ ทันยุค ของ หลวงปู่ทิมนะครับ น่าจะประมาณปีพ.ศ. 2517 นะครับ ปีพ.ศ. 2519 ครับประมาณนี้ เขาบอกว่าถ้าใครได้ผ่านประตูนี้นะครับ จะพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ ท่านใดที่เดินผ่านประตูนี้นะครับ ก็จะพลิกร้ายกลายเป็นดีครับ ปรับดวงนะครับ สิ่งไม่ดีนะครับ จะไม่ก้ำกายนะครับ ไปนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินข้ามกันนะครับ เดินผ่านประตูนะครับ ไป อันนี้เป็นประตูทางเข้าหอฉันนะครับ เป็นกุฏิเดิมของหลวงปู่ทิมนะครับ สร้างเมื่อ วันที่ 16 มิถุนา 2518 นะครับผม